और तो सारा कहने के अलावा और नीचे चले जाऊँ मैं,
สวัสดี ค่ะลูกค้าเดี๋ยวมาชมงาน work shirt นะคะ
पाँच वाला भी है।
งาน work shirt ตัวนี้รวมไซส์นะคะ
สวัสดีครับ
พี เค หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ป้ายฟ้าแบบนี้เลยลูกค้า สองเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เหลือกระสอบเดียวนี้เลย รับเองเหลือ สองพันหกร้อย นะคะ work shirt ตัวนี้งานรวมไซส์นะคะ รวมไซส์ เกรด A ค่ะ ใครรับรีวิว F ได้เลยนะ ลูกค้าเหลือกระสอบเดียว ผ้าใหม่มากลูกค้าใครที่ขายงาน work shirt นะคะ แนะนำรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะ ตอนนี้ถ้าเป็นงานคละไซส์จะเหลือรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้ากระสอบสุดท้ายเซลล์ให้อีกแล้ว ใส่คลุมหรือว่าใส่เป็นเชิ้ตก็ได้นะคะ รวมแขนสั้นแขนยาวนะคะ รวมผ้าใหม่มาก อันนี้ไซส์ M อุ้ยใหม่มากอะสี่สิบห้าโลนะคะ ป้ายนี้ อุ๊น่ารักอะ work shirt ป้ายนี้สวยนะลูกค้างาน oversize ก็หมดไปแล้ว ตอนนี้จะเหลือตัวนี้เลยถ้าเป็นงานคละไซส์สี่สิบห้าโลร้อยกว่าตัวนะคะ รีวิวเดินทางให้ฟรีเลยนะคะ มารับเองลดเพิ่มสามร้อยนะคะสำหรับกระสอบนี้นะ ผ้าใหม่มากลูกค้าใครชอบงานเสื้อเชิ้ต สายแบบไว้ทำงานได้นะคะ วัยรุ่นไปทำงานใส่ได้เนาะ รวมแขนสั้นแขนยาวส่วนมากเป็นผ้าคอตตอนนะคะ โอ้ใหม่กริบ โหดิ ชอบจีบได้เลยนะลูกค้าตอนนี้คือเหลือรุ่นนี้ เหลือรุ่นนี้แล้วก็เหลือกระสอบนี้เลยนะคะ สอบนั้นน่ะ หนึ่งห้าแปด เบอร์ที่มันขาดอ่ะ ประดุมนับใส่กับรถเลย ตรงนู้นก็มี เดี๋ยวจัดโปรเซลให้นะคะลูกค้าวันนี้ โปรวันเด็ก แล้วก็ ไทเกอร์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ไทเกอร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอาสวยๆ Work Shirt นะคะใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ลำลองได้เลยรวมแขนสั้นแขนยาวคะไซส์นะคะรุ่นนี้ พี เค หนึ่งหนึ่งสอง เกรด A ค่ะลูกค้าผ้าใหม่มาก พรุ่งนี้เหรอ ต้องเลื่อนลูกค้าเหรอ เรียบร้อยฝากไว้ด้วยนะคะตัวนี้ลูกค้าสนใจรับรีวิวทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ